เราพร้อมสร้างคลังสินค้าที่มีคุณภาพ และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า เหมือน mission ของเราที่ว่า Complete Your Solution
Side Story.
แทน จิตพันธ์กุล Chief Operating Officer บริษัท Alpha Industrial Solution จำกัด บริษัท Alpha Industrial Solution นะครับ เราทำ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สำหรับอุตสาหกรรม สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำ2แบบนะครับ เราทำคลังสินค้าและโรงงานให้เช่าแบบ Ready Build คือสร้างรอลูกค้า อันที่ 2 ก็คือเราทำคลังสินค้าและโรงงานให้เช่าแบบ Build to Suit ครับ เราสร้างตามความต้องการของลูกค้า บริษัท Alpha Industrial Solution เนี่ยเกิดจากการร่วมทุนของบริษัทยักษ์ใหญ่ 2 บริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็คือ OriginProperty นะครับ บริษัทที่ 2 ก็คือ SCG JWD สองบริษัทนี้ทำให้เกิดความแข็งแกร่งของบริษัท Alpha ก็คืออันที่ 1 ก็คือ OriginProperty เนี่ยมีความเข้าใจและมีความเชี่ยวชาญในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในขณะเดียวกัน SCG JWD เนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องโลจิสติก การขนส่ง การจัดการคลังสินค้า ซึ่ง 2 อย่างนี้ทำให้เกิดความแข็งแกร่ง 2 ด้านในบริษัท Alpha Industrial Solution นะครับ ตอนนี้บริษัท Alpha นะครับเรามีโครงการคลังสินค้าแบบ Build to Suit เนี่ย ทั้งหมด 6 โครงการแล้วนะครับ 3 โครงการแรกเนี่ยส่งมอบไปแล้วนะครับ โครงการแรกของเราเนี่ย เป็นโครงการที่เป็นคลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่บางนาตราดกม.22 นะครับ ซึ่งขนาดของคลังสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 22,000 ตารางเมตรนะครับ ในนั้นเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยลบ 20 องศา และประกอบด้วย ระบบ Automation ASRS นะครับ ซึ่งรวมอยู่ในการลงทุนของเรา โครงการที่ 2 เป็นโครงการที่รังสิตนะครับลูกค้าต้องการสร้าง National Distribution Center ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 20,000 ตารางเมตรนะครับ โครงการนี้ลูกค้าต้องการการเปิดประตูทั้ง 3 ด้าน ในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่ลูกค้าต้องการเนี่ยต้องเป็นพื้นที่มีการรับน้ำหนักสูง และก็มีความเรียบเป็นพิเศษแบบ super flat ซึ่งเราทำให้เขานะครับ โครงการที่ 3 เป็นโครงการประมาณ 18,000 ตารางเมตร อยู่ที่บางนาตราดนะครับ ซึ่งเราทำให้เขาเนี่ยอยู่ที่คลองส่งน้ำในโครงการของเรา ตอนนี้ Alpha กำลังพัฒนาโครงการ Ready Build ทั้งหมด 8 โครงการนะครับโครงการแรกเนี่ยอยู่ที่รังสิต โครงการที่2เนี่ยอยู่ที่ บางนาตราดแถวคลองส่งน้ำนะครับ โครงการที่ 3 อยู่ใกล้ๆนิคมอุตสาหกรรมแถบพานทอง โครงการที่4นะครับอยู่ใกล้ท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งที่แหลมฉบังเนี่ยเราจะพัฒนาให้มีคลังสินค้าที่อยู่ในเขต free zone ด้วยนะครับ ส่วนอีก 4 โครงการที่เหลือเนี่ยเรากำลังสร้างให้อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมแถบ Eastern Seaboard ครับ
นิตินัย ปานศาตรา Senior Vice President of Design and Development บริษัท แอลฟา อินดัสเทรียล โซลูชั่น จำกัด การออกแบบของทางโครงการ Alpha เนี่ยนะครับเราทำออกเป็น3 type หลักๆนะครับเพื่อให้เข้าใจภาพรวมตรงกัน 1 เลยคือเรื่องของคลังสินค้านะครับ2คือสำนักงาน 3 แล้วก็พื้นที่ใช้งานภายนอก นะครับพื้นที่เช่าของคลังสินค้า Alpha เนี่ยนะครับเราต้องยืดหยุ่นพอที่จะรองรับลูกค้าในหลาย ๆ ประเภท แล้วก็หลาย ๆ ขนาดนะครับจริง ๆ แล้วเนี่ยในพื้นที่หลักเนี่ยประมาณ 20,000 ตารางเมตรเนี่ยเราแบ่งย่อยออกเป็นยูนิตละประมาณ 5,000 ตารางเมตรนะครับแต่เรามีการเจาะช่องตรงกลางเอาไว้ เพื่อที่กรณีที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ acquire ได้มากกว่า1ยูนิตนะครับเรา study มาว่า บริเวณที่เราจะทำการเชื่อมกันเนี่ยนะครับจะเป็นจุดที่เป็น forklift driveway นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยจะไม่รบกวนการทำงานนะครับลูกค้าสามารถเข้าได้ตั้งแต่ยูนิต 1 2 และ 3 หรือ 4 ได้รวดเดียวเลยนะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบแรกที่เราทำมาคือมีความยืดหยุ่นสูง ทีนี้มาในส่วนของสำนักงานบ้าง สำนักงานเนี่ยด้วยความที่เป็นคลังสินค้า ready build นะครับเราเองก็ต้องทำเผื่อเอาไว้ให้สำหรับกิจกรรมของพนักงานที่เป็น staff เนี่ยหลาย ๆ กิจกรรมเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ลูกค้าเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะกั้นห้องเองได้นะครับจัดสรรห้องประชุม จัดสรรห้องทำงาน จัดสรรห้อง training หรือว่าห้องพิเศษได้นะครับมีความยืดหยุ่นสูง ในแง่ของภาพลักษณ์ของอาคารนะครับเราพยายามจะปรับให้มาตรฐานการออกแบบของสองสำนักงานเนี่ยนะครับเป็น base สีเทานะครับแต่เราพยายามจะดึง character ของอัลฟามาเนี่ยโดยการใช้สีน้ำเงินแล้วก็สีส้ม ซึ่งเป็นสีของ corporate brand นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราขับเข้ามาตั้งแต่ไกลๆเนี่ยจะสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยคือคลังสินค้าของ Alpha เนี่ยคือสำนักงานของทาง Alpha นะครับคลังสินค้าของเราก็ออกแบบทุกอย่างครบถ้วนตามข้อกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคอาคารนะครับระยะร่น อื่นๆเลยใดๆก็ตามเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีเรื่องของความปลอดภัย safety อย่างกรณีของคลังสินค้า warehouse ที่รังสิตตรงนี้นะครับเป็นคลังสินค้าที่พื้นที่เกิน 10,000 ตารางเมตรนะครับเรามีระบบสปริงเกอร์นะครับเรื่องของ Fire Fighting System เอาไว้ให้สำหรับลูกค้าเพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ การออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับจะถูกเอามาใช้ทั้ง3 category หลักเลยนะครับก็คือส่วนของคลังสินค้า ส่วนของสำนักงาน แล้วก็ส่วนของพื้นที่ด้านนอก loading นะครับส่วนของคลังสินค้าเนี่ยนะครับเรามีการ simulation เรื่องของแสงสว่างนะครับแล้วก็เรื่องของ ventilation เอาไว้ทุกๆอย่างเลยนะครับมั่นใจได้ว่าลูกค้าที่เข้ามาในคลังของ Alpha เนี่ยคือไม่ร้อน แล้วก็แสงสว่างเพียงพอต่อการใช้งานนะครับเรามีการ ติดตั้งเรื่องของ louver รอบอาคารนะครับติดตั้งสกายไลท์ในจุดที่ลูกค้าจะได้ใช้งานนะครับและในอนาคตเราจะมีการติดตั้งเรื่องของ Big Fan ไว้เป็น Optional สำหรับลูกค้าในวันที่อากาศไม่เป็นใจนะครับสามารถที่จะใช้ Big Fan ตัวนี้ได้ สำหรับแนวคิดในการออกแบบสำนักงานของทางโครงการ Alpha Industrial Solution นะครับเราคำนึงถึงสุขภาวะที่เรียกว่า well-being นะครับคือเราอยากให้พนักงานที่เข้ามาทำงานที่เนี่ย เกิดสภาวะที่อยู่สบายนะครับทั้งมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับทั้งเรื่องของการระบายอากาศที่ไม่ร้อนไม่อบอ้าว ในการออกแบบโครงสร้างของอาคารนะครับทางเราก็เผื่อ น้ำหนักสำหรับการรองรับโซลาร์พาเนลในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้รวมไปถึงนอกจากโซลาร์พาเนลเนี่ยเรายังเตรียมเรื่องของ EV Charger เอาไว้ให้กับลูกค้าด้วยในกรณีที่ลูกค้ามีรถบรรทุกที่ต้อง charger ไฟฟ้าในอนาคตนะครับ
บริษัท Alpha Industrial Solution นะครับเราสร้างความแข็งแกร่งจากการทำงานของทีมงานนะครับ ทีมงานของเราเนี่ยมีประสบการณ์ มีความเข้าใจนะครับทำงานร่วมกับลูกค้าได้เป็นอย่างดี เพราะว่าสิ่งที่เราที่จะสร้างขึ้นมาจากทีมงานเราเนี่ยมันจะต้องเป็น solution หนึ่งของลูกค้า และเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาจะทำให้ solution ของลูกค้าสมบูรณ์แบบนะครับ เหมือน mission ของเรานะครับ คือ complete your solution ครับ
Side Story.